ปลาเทศเลือมันเฮงซวยจังขึ้นอีกปลาเทศเรือมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5้าปีก่อนแล้วไอ้ประเทศคอรับชันประเทศมึงเงเคยตรวจสอบืียงังอ,อ๋อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลรือมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแฉรัฐบาลลรือ,อขอให้นายกลรือตาย นี่อ้วด่านายกลืออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลือเป็นประเทศกระเทยมึงไม่มกระเทยประเทศลือมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วหลอก,กว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลก,ก่อนนะห้ามใช้อักษรจีนในะประเทศไทยมึงก็ไปบอกกะทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน หรือมาว่าจีนว่าเจ้าการลัทฟาดหน้าหรือทุเรียน่ะ y ยู k n น w ประเทศอัวมีมังกรไปสิงศักซิ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านลื้อไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้